สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสูตรเลขเด็ดหรือว่าเลขวิ่งบนนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมี3สูตรนะครับ ก็จะมีสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว1สูตรนะครับก็คือสูตรนี้นะครับ สูตรนี้เป็นเลขเด็ดหรือว่าเลขวิ่ง2ตัวนะครับ แล้วก็อีก2สูตรนี้จะเป็น2สูตรใหม่นะครับแล้วก็ เป็นวิ่งบนตัวเดียว2สูตรใหม่แล้วก็จะจับคู่ให้นะครับลองดูนะครับจับชุด3ตัวดูนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับคำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรวิ่งบน2ตัวนี้ก่อนนะครับสูตรเก่าที่เข้ามาเอา เดี๋ยวก่อนนะครับขอแก้ข่าวก่อนนะครับแก้ข่าวแก้ไขกับสูตรเลขวิ่งล่างนะครับ ที่ลงให้เมื่อวานนะครับก่อนคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ผมก็ ยอมรับว่าเบลอร์นะครับเรียกว่า ง่วงนอนมากเลยนะครับก็อัดคลิปเสร็จก็หลับคาโต๊ะเลยนะครับก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาก็ มาว่าอัดคลิปไว้ยังไม่ได้ ลงคลิปก็รีบลงไปโดยที่ไม่ได้ตรวจเช็คนะครับก็ต้องขออภัยแต่จริงๆ คิดคำนวณมาไม่ผิดนะครับตัวเลขไม่ผิดนะครับแต่ผมพูดผิดนะครับต้องขออภัยนะครับ สูตรวิ่งล่างสูตรเก่าที่เข้ามานะครับสูตรนี้ของงวดที่แล้วก็ได้5กับ6นะครับหรือว่า6กับ5ของงวดนี้ก็5บวก7เป็น12 12บวก7เป็น19 19บวก7อีกเป็น26นะครับได้เลข6นะครับแต่ผมไปพูดว่าได้เลข5นะครับได้25ได้เลข5ลบ1ก็เกิดการเข้าใจผิดว่ามันผิดนะครับ ถ้าลบ1มันก็ต้องเหลือ4ใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆผลลัพธ์บวกแล้วมันจะได้26นะครับ ได้เลข6ลบ1นะครับลบ1ก็เหลือ5นะครับตัวเลขไม่ผิดนะครับตัวเลขก็ตามนี้จับคู่ชุดให้ก็ตามเดิมนะครับไม่ผิดนะครับคู่ชุดก็ตามนี้ตามเดิมนะครับชุด สูตรวิ่งล่างนะครับต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูสูตรเลขวิ่งบนนะครับ เป็นสูตรเก่านะครับสูตรนี้เข้ามาสถิติ ที่ผ่านมาเข้ามา1 2 3 4 5 6 7 8 9 9งวดติดนะครับ แต่ที่ลงเห็นผลงานก็2งวดล่าสุดนะครับของงวดที่ผ่านมากับผลรางวัลที่ออก 2 2 7นะครับ เลข7นะครับเข้ามา2 2 7นะครับเลข7เข้ามางวดนี้จะเป็นยังไงนะครับ เอามาดูของงวดนี้นะครับ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลัก10ล่างนะครับตัวแรกแล้วก็มาบวกด้วยหลัก10เลขหน้าครั้งที่2 2ครั้งนะครับ หลัก10ล่างก็คือเลข8หลัก10เลขหน้าครั้งที่2นะครับเลข5บวกกันแล้วได้18นะครับ เพิ่ม2แต้มนะครับหรือว่าบวก2นะครับ ได้8กับ0นะครับ2พฤษภาคม68นะครับ จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ2กับ8 0กับ8นะครับ8กับ0นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ แต่ถ้าดูจากภาพรวมแล้วเลข0เด่นนะครับงวดนี้จะมาไม่มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลัก10หลักหน่วยนะครับเลข0บนเด่นนะครับ สูตรเด่นนี้ก็ได้8กับ0นะครับก็มองว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับเลข0งวดนี้ เรามาดูสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรวิ่งบนตัวเดียวเป็นสูตรใหม่ระยะสั้นนะครับก็เข้ามาก็ยังไม่เยอะนะครับ5งวดนะครับ งวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออก377นะครับ8บวก4เป็น12 12บวก1เป็น13นะครับ3ตัวเดียวเพียวๆนะครับเข้ามาที่หลักร้อย7บวก6เป็น13บวก1เป็น14นะครับเลข4นะครับเข้ามาที่หลักหน่วย บวกกันแล้วได้16นะครับ ออก5 6 3เลข6เข้ามาที่หลัก10 7บวก9เป็น16 16บวก2เป็น18นะครับ ได้เลข8เลข8เข้ามาที่หลัก10 7 9บวก7เป็น16 16บวก6เป็น22นะครับได้เลข2เลข2เข้ามาที่หลักร้อยหลัก10นะครับอันนี้เป็นสถิติของสูตรนะครับ5งวดนะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ ของงวดนี้นะครับ6บวก2เป็น8 8บวก5เป็น13ได้เลข3นะครับ3ตัวเดียวเพียวๆ2 พค68จะมีมาหรือไม่นะครับ จะมาในตำแหน่งไหนหรือจะไม่มานะครับท่านผู้ชมก็ลอง พิจารณาดูนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักพัน มาบวกด้วยหลักร้อยหลักสิบของเลขหน้าครั้งที่2นะครับ เรามาดูสูตรที่3สถิติเท่ากันนะครับสูตรใหม่นะครับเข้ามาจากงวดเดียวกันนะครับ377งวดแรกนะครับ5บวก7เป็น12 12บวก5เป็น17นะครับ ได้เลข7ผลรางวัลที่ออก377นะครับเลข7เข้ามา หลัก10หลักหน่วย บวกกันแล้วได้19นะครับออก894นะครับเลข9เข้ามาที่หลัก10 8บวก8เป็น16 16บวก9เป็น25ได้เลข5เลข5เข้ามาที่หลักร้อยนะครับ5 6 3บวกกันแล้วได้17นะครับผลรางวัลที่ออก8 6 6 8 7นะครับ เลข7เข้ามาที่หลักหน่วย6บวก6เป็น12 12บวก5เป็น17นะครับได้เลข7ผลรางวัลที่ออก2 2 7นะครับเลข7เข้ามาที่หลักหน่วย อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับเข้ามา5งวดเป็นสูตรใหม่นะครับ ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้2บวก2เป็น4 4บวก3เป็น7นะครับได้เลข7 7ตัวเดียวเพียวๆนะครับ2พฤษภาคม68จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหน จะมาในตำแหน่งไหนนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับจะมาไม่มานะครับเป็นสูตรเลขเด็ดเลขวิ่งไม่ปักหลักนะครับ ทั้ง3สูตรนะครับไม่ปักหลักนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักแสน บวกด้วยหลักร้อยบนแล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยนะครับ ของเลขหน้าครั้งที่1นะครับ ถ้าเอา3สูตรนะครับมาจับคู่ดูนะครับในงวดนี้เผื่อว่าถูกใจตรงใจใครนะครับก็จะจับให้จาก2สูตรใหม่ที่เข้ามาที่วิ่งตัวเดียวนะครับ377นะครับ ก็จะจับให้ เรียงตามที่สูตรที่เขียนมานะครับอันนี้คือสูตรที่1นะครับสูตรที่2สูตรที่3นะครับไม่ปักหลักนะครับ ก็จะได้2คู่ชุดนะครับเพราะว่าสูตรที่1 2ตัวนะครับสูตรที่2ที่3มีสูตรละ1ตัวนะครับจับคู่ชุด3ตัวก็จะมี2ชุดนะครับ งวดที่ออก377นะครับ ก็จะเป็นคู่737นะครับที่เข้ามานะครับ สูตรที่1นะครับเลข7เข้ามาสูตรที่2เลข3เข้ามา สูตรที่3นะครับเลข7เข้ามานะครับ งวดต่อมานะครับจับคู่ก็749 949นะครับ งวดนี้ จับ3ตัวไม่ได้นะครับเข้ามา2ตัวนะครับก็คือคู่4994นะครับ ถ้าจับ2ตัวนี่5งวดที่ผ่านที่ทำให้ดูนี่ ได้ทุกงวดนะครับได้ทุกงวดแต่ว่า3ตัวอย่างงวดนี้จับไม่ได้นะครับสูตรที่1นะครับ เข้ามาที่เลข9นะครับสูตรที่2เข้ามาที่เลข4สูตรที่3เข้ามาที่เลข9ก็จะได้แค่9449นะครับถ้าจับ2ตัวก็จะไม่พลาดนะครับงวดนี้ งวด ถัดมานะครับ จับคู่ก็จะได้165 365นะครับผลรางวัลที่ออก3 563นะครับก็จะเป็นคู่นี้นะครับมาครบ หลักนะครับ110หน่วยนะครับสูตรที่1เข้ามาที่เลข3นะครับสูตรที่2เลข5สูตรที่3เลข5นะครับ วันถัดมาจับคู่ก็787 987นะครับผลรางวัลที่ออก687นะครับงวดนี้ก็จะได้แค่2ตัวนะครับ ก็คือคู่8778นะครับ สูตรที่1นะครับเลข7เข้ามาสูตรที่2เลข8เข้ามาสูตรที่3เลข7เข้ามานะครับ ก็3สูตรมีตัวชนนะครับมันก็จะ ถ้าสังเกตดูนะครับก็จะได้2ตัวนะครับเพราะว่ามันมีตัวชนนะครับ ถ้างวดไหนไม่มีตัวชนก็ อาจจะเข้ามา3ตัวนะครับของงวดที่แล้วนะครับ จับคู่ก็จะมี5 2 7 7 2 7นะครับรางวัลที่ออก2 2 7นะครับ ถ้าจับ3ตัวก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเบิ้ลที่เลข2นะครับแต่ว่าในสูตรมี2ตัวเดียวนะครับก็จะได้แค่2772นะครับ สูตรที่1เข้ามาที่เลข7สูตรที่2เข้ามาที่เลข2สูตรที่3เข้ามาที่เลข7นะครับอันนี้เป็นสถิตินะครับงวดแรกนะครับ ที่ลงจับคู่ให้เพราะว่า งวดที่แล้วเข้ามาแค่สูตรนี้นะครับ สูตรเลขวิ่ง2ตัว2สูตรนี้เป็น2สูตรใหม่นะครับงวดนี้จับคู่ก็จะได้8 3 7 0 3 7ส่วนจะเรียงหรือสลับยังไงท่านผู้ชมลองไปสลับเองนะครับอันนี้เป็น สูตรไม่ปักหลักนะครับเป็นสูตรเลขเด่นเลขวิ่งไม่ปักหลักลองจับคู่ให้ดูนะครับ2ตัวก็ไปจับดูนะครับ2ตัวใครชอบคู่ไหนก็ลองไปจับดู2นะครับ2พฤษภาคม68นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจก็นำไปใช้นะครับ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ